วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีเททองหล่อ สมเด็จหลวงพ่อโตวัดนะครับ ซึ่ง คุณโสภินได้โทรมาแจ้งผมว่า ทางวัดเนี่ยจะมีการหล่อหลวงพ่อโตได้เรียนเชิญให้ผมมาช่วยมาเป็น เจ้าภาพในการเททองหล่อนี้ด้วย ผมก็ถามคุณโสภินว่าหล่อเพื่อไปทำอะไร นะครับพอได้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการหล่อเพื่อจะนำพระเนี่ยหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับ ไปไว้ที่โรงพยาบาลท่าเรือ ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย หลวงพ่อเจ้าวาดที่วัดนี้เนี่ยได้ไปสร้างไว้เป็นอาคารร่วมกับสาธุชนได้สร้างอาคารไว้ มูลค่าถึงสามสิบสามล้านโดยที่ไม่ได้ใช้งบรัฐเลยนะครับ แล้วก็หล่อหลวงพ่อโตเพื่อไปประดิษฐานในอาคารอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยดีใจมาก ที่ได้มา